ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่งานผัดหมี่เมืองนังนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 9 มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2565 ครับ ก็งานวันนี้ก็เป็นวันที่ 5 แล้วนะครับตอนนี้ก็ บรรยากาศตอนเย็นนะครับประมาณ 5 โมงเย็นกว่าๆครับ นี่ครับก็วันนี้ก็จะมาดูบรรยากาศช่วงเย็นถึงค่ำด้วยนะครับบรรยากาศตอนกลางคืน ก็จะมีดนตรีอะไรเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็จะพาเดินดูบรรยากาศ ในงานครับ นี่ครับบรรยากาศหน้างานผัดหมี่เมืองนัง ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ก็ด้านหน้าก็จะเป็นดนตรีเพื่อการกุศลนะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับ ก็จะเป็น จากชมรมเยาวชนดนตรีนครศรีธรรมราชนะครับนี่ครับ เป็น
ก็ฝรั่งแค่ว่าได้ที่ทั่วไป
บรรยากาศด้านหน้าครับเดี๋ยวพาไปเดินดูด้านในดูครับ นี่ก็มี ของขายเยอะครับ นี่ครับ บรรยากาศงานผัดหมี่เมืองนังครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 มิถุนายนนะครับ นี่ครับหอยก็มีครับ นี่ขนมครกสูตรชาววัง นี่ครับ ขนมครก จากปากพนัง สูตรชาววังนครศรีธรรมราช นี่ครับ อันนี้ขายกล่องละเท่าไหร่ครับ
20ครับ
20อ๋อเป็นชาวปากพนังเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อสดสาวปกติขายแถวไหนครับเนี่ย
มีป้ายนะมีตลาดน้ำอ่ะพี่ป้ายมันมีป้ายโต๊ะที่ของงาน
อ๋อ จะขายที่ตลาดน้ำ
ครับแล้วก็ฝั่งตรงคิวรถเมล์เนี่ย
อ๋อ สองที่ อ๋อครับเคยได้ยินชื่ออยู่เพิ่งเห็นวันนี้นี่ครับ บรรยากาศในงานครับ เดี๋ยวพาเดินดูด้านในเรื่อยๆครับ อันนี้หมึกย่าง นี่ครับ ตรงนี้เป็นไอ้ขนมโบราณ นี่ครับอันนี้ชื่อขนมอะไรครับเนี่ย
อันไหน
อันนี้
อันนั้นขนมไข่หงส์
ไข่หงส์โอ้นี่ครับ
หรือภาษากลางก็เรียกขนมงา
ขนมลา
งา
อ๋อคนขายนี่คนปากพนังใช่ไหม
ใส่ตะกุกปากนั่งกะไข่หง
นี่ครับเป็นขนมโบราณนี่ครับบรรยากาศในงาน นี่ตรงนี้เป็น นี่ครับคนเริ่มคึกคักกันครับ ตรงนี้ก็เป็นชิงช้าสวรรค์ครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดขายบัตร โอ้ไม่แพง30 บาท นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ต น้ำมะพร้าวสดปั่น นี่ครับบรรยากาศ อันนี้น้ำสเลอบี้ นี่ครับบรรยากาศ ตรงนี้ก็เป็นตักปลา นี่บรรยากาศตอนประมาณ6 โมงเย็นนะครับ คนเยอะครับตอนเย็น ครับบรรยากาศในงาน ตรงนี้ก็เป็นซุ้มขายรถนะครับ สุดๆ นี่ครับของเยอะครับวันนี้ นี่ครับ นี่คนคึกคักครับบรรยากาศ ตรงนี้ก็จะเป็นสาวน้อยตกน้ำ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ อ๋ออันนี้พี่ขายเป็นละกี่บาทครับ
ละ30ครับ
โอ้นี่ครับต้องพลิกกันนานไหมเนี่ยพลิกกันนานไหม ไม่นานนะพอนั่น นี่ครับ นี่ลูกชิ้น ขนมโตเกียว
ออกมาถึงนี่นะสิ
ครับคนเยอะครับ นี่ครับ วันก่อนแต่นี้ร้านยังไม่เยอะพอมาเร็ว นี่ครับ ตอนนี้ก็6 โมงเย็นกว่าๆครับ ก็มีเสื้อผ้าอะไรเยอะครับ นี่ นี่ครับคนเยอะครับด้านใน ก็จะพาเดินดูเรื่อยๆครับ นี่เครื่องสำอาง
เพราะฉะนั้นท่านที่ ยังไม่เคยกินเฉาก๊วยแท้ลองมาชิมลองมากินดูว่าเฉาก๊วยแท้เฉาก๊วยชากังราวนั้น
นี่อันนี้นุ่นหมูกระทะ
นะครับ ถ้าท่านจะกินเฉาก๊วยครั้งต่อไปก็อย่าลืมนะครับเฉาก๊วยแท้เฉาก๊วยชากังราวนะครับชื่อเฉาก๊วยชากังราวนะครับตราเพชรนะครับตราเพชร
นี่ครับแมลงทอดก็มีครับ
นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังครับ
แมลงทอด
ครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้นะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรา
นี่ครับตั๊กแตน
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับในเมื่อท่านจะเดินผ่านไปผ่านมาแล้วอากาศร้อนๆนะครับลองแวะมาชิมเฉาก๊วยกัน
จิ้งหรีดไข่ นี่ครับแตงโมปั่น
วันนี้เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับมาจากจังหวัดกำแพงเพชรครับเป็นเฉาก๊วยที่อร่อยที่สุดของภาคเหนือ
นี่ครับเป็นแตงโมปั่นล้วนๆครับ
นะครับ วันนี้ได้มาบริการท่านอีกแล้วนะครับ
ชื่อร้านแตงโมปั่นชื่นใจ
บางคนท่านไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วย แวะเข้ามาเลยครับแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาดูกันก่อนว่าไอ้ต้นเฉาก๊วยนี่เป็นยังไงหน้าตามันเป็นแบบไหน
นี่ครับ น้ำแตงโมปั่น อ๋อนี่ครับเป็นน้ำแตงโมล้วนๆเลยครับ
บางคนท่านเคยกินแต่เฉาก๊วยแต่ไม่รู้ว่าเฉาก๊วยเขาทำมาจากอะไร
อ๋ออันนี้มาจากปากพนังไหมครับ
มาจากในเมืองค่ะ
อ๋อในเมืองอ๋อเรามาจากบูธที่นี่
วันนี้ครับมาเที่ยวในงานประจำปีวันนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อปกติขายหน้าร้านไหมครับพี่
นะครับได้มาเที่ยวสนุกสนานด้วย
ปกติจะขายอยู่ที่ตลาดท่าเรียนค่ะ
แล้วก็ได้มากินของอร่อยๆด้วย แล้วก็ได้
ตลาด
อ๋อ
มารู้จัก
นัดท่าเรียน
ต้นเฉาก๊วยด้วยนะครับเข้ามาดูต้นเฉาก๊วยกันก่อนนะครับ
มีหลายชนิดนะแตงโมเย็น เดี๋ยวแตงโมปั่นแก้วหนึ่ง
วันนี้เรานำต้น
ได้ค่ะ
นี่ครับ
เฉาก๊วยจากประเทศจีนนะครับที่ท่านเห็นอยู่ก้อนใหญ่ๆนั่นนำมาจากประเทศจีนนะครับเนี่ยบางคนเอ๊ะสงสัยว่าเอาอะไรมาวางไว้ว่า
แตงโมปั่น นี่ ก็เรา มาขายถึงวันที่14เลยใช่ไหม
อันนี้คือต้นเฉาก๊วยนะครับเนี่ยต้นเฉาก๊วย
ใช่ค่ะ
มาตั้งแต่บ่ายไหมครับเนี่ย
เข้ามาดูใกล้ๆได้เลยนะครับเข้ามาดูใกล้ๆเข้าไปหยิบดูได้เลย
ค่ะ
อ๋อบ่ายสองนี่ครับ
สำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยลองแวะเข้ามาดูนะครับ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในงานพลางๆครับ
แวะเข้ามาชิมแวะเข้ามากินกันดูนะครับว่าอร่อยจริงหรือเปล่า ของเรานั้นเป็นเฉาก๊วยแท้
นี่น้ำพริกปลาติ้ว
เฉาก๊วยแท้นั้นใช้ยางเฉาก๊วยทำนะครับเขาใช้ยางเฉาก๊วยทำสีดำๆนั่นคือยางเฉาก๊วย
แมลงทอด
ที่เราเห็นสีดำๆนั่นคือยางเฉาก๊วยนะครับเพราะฉะนั้นเฉาก๊วยแท้นั้นเนื้อจะเหนียวนุ่ม จะไม่เละหรือแข็งกระด้าง นะครับก็ลองแวะมาชิมมากินดูแล้วประโยชน์ของเฉาก๊วยนั้นดีมากเลยนะครับ เช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบ
แต่เห็นว่าแตงโมนี่แน่นแก้วเลยเนี่ย
แล้วก็ตับอักเสบนะครับนี่คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
นี่ครับ โอ้ ไม่เคยเจอร้านแตงโมล้วนๆแบบนี้นะ
ก็ลองแวะเข้ามาชิมดูนะครับว่าของเรานั้นที่ได้รับการคัดสรรนะครับ
เดี๋ยวลองชิมดู
จากระดับภาคนะครับจนสู่ระดับ
เดินร้อนๆนี่ชื่นใจมาก
นะครับของเรานั้นชนะเลิศนะครับว่าเป็นเฉาก๊วยที่อร่อยที่สุดเพราะฉะนั้นท่านที่ผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะเข้ามาชิมกันดูนะครับว่า
เย็นดี ขอบคุณครับ นี่ครับแถว
เฉาก๊วยแท้นั้นอร่อยจริงหรือเปล่านะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าเฉาก๊วยแท้ได้เหรอเฉาก๊วยเทียมได้เหรอก็ลองเข้ามาพิสูจน์ดูนะครับว่าไอ้เฉาก๊วยแท้เนี่ย
คนเริ่มเยอะแล้ว อันนี้ลูกชิ้นปลาเยาวราช อันนี้ไอศกรีม
อร่อยจริงหรือเปล่าเฉาก๊วยเทียมนั้นรสชาติเป็นยังไง
อ๋อนี่ครับ
ถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับเนื้อจะเหนียวนุ่มนะครับจะไม่เละหรือแข็งกระด้างเมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็แล้วแต่
ป้าปนส้มปั่นก็มี
อย่าลืมนะครับลองชิมที่เนื้อเฉาก๊วยก่อนนะครับ
นี่ครับ ร้านป้าปนส้มปั่น
ถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้เนื้อจะเหนียวนุ่มนะครับ
บรรยากาศในงานผัดหมี่เมืองนังนะครับ
ก็ลองแวะไปชิมกันนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังครับกลับเข้าไปเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินทางไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยจากทางเราของเรานะครับ ก็ได้มาบริการ
วันก่อนก็มาตอนเที่ยงร้านยังเปิดไม่เยอะและก็คนไม่เยอะ นี่ครับ ลูกชิ้นปลา คนเยอะครับตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศ ไข่หมึกทอดก็มีครับนี่อันนี้ก็เป็นไข่หมึกทอด น้ำจิ้มแจ่วนี่ครับ อ๋ออันนี้เป็นไข่หมึกทอดใช่ไหมครับ อ๋อครับมาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย อ๋อคนปากพนังเลยปกติขายอยู่แถวไหนร้าน ฮะ ขายที่ไหนนะ สิชน อ๋อแต่ว่าเป็นคนปากพนัง อ๋อนี่ครับ เป็นอะไรก็เรียกไข่หมึกทอดล้วนๆเลย อ๋อ นี่ครับ ก็แวะกันมากันได้แต่ถ้าหลังเทศกาลนี้ต้องไปซื้อที่ สิชนโอ้ครับโอเคครับนี่ครับร้านเบอร์ตามนี้เลยไหม
จ้า ตามนี้เลยจ้ะ
ใช่เบอร์โอเคเผื่อใครโทรติดต่อนี่ครับ เดี๋ยวแวะมา นี่ครับคนเยอะตอนนี้ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ นี่ร้านยำ ครับ มียำหลายชนิด นี่ครับร้าน ชื่อร้านยำสดมะม่วง นี่มาถึงโซนผัดหมี่แล้ว
จ้า
นี่ครับชื่อร้านว่าผัดหมี่พี่หญิงนะ
จ้า
อันนี้ปากพนังไหม
ค่ะ
คนปากพนังเลย
ค่ะ
อ๋อปกติเราขายแถวไหนครับ
ค่ะรับออเดอร์แถวบ้านนะคะ
อ๋อนี่ครับ
ไม่มีหน้าร้าน
นี่เริ่มเข้าโซนผัดหมี่แล้วนะตรงนี้
ค่ะ
นี่ครับ ชื่อว่าร้านพี่หญิง ผัดหมี่เมืองนังกล่องละ20เองนะ ครึ่งกิโล 75
กิโล 75ค่ะ โลละ150
โอ้น่าทานครับนี่ครับอันนี้เราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวกอะไรพวกผักมะม่วงอะไรแบบนี้ใช่ไหม
มะม่วงสองม่วงแตงกวาค่ะ
นี่ครับ ก็ร้านแรกร้านผัดหมี่พี่หญิงนะครับเดี๋ยวร้านต่อไป อันนี้ผัดหมี่ป้าฟิน ได้รับรางวัลทุกปี นี่ครับ อ๋อเป็นกล่องนี้กล่องละเท่าไหร่ครับเนี่ย
กล่อง20 บาทค่ะ
อ๋อนี่ครับแล้วก็มีรางวัลด้วย อ๋อนี่ไว้สำหรับชิมนะ อันนี้อ๋อไว้ชิมนี่ครับ อ๋อข้างหลังก็ผัดกันอยู่นะ นี่ครับกำลัง อ๋อพอเดี๋ยวดูเบื้องหลังนิดหน่อย ขอบคุณครับ อ๋อ คนไหนชื่อป้าพินเนี่ย
นี่ค่ะ
อ๋อ นี่คนนี้นะชื่อป้าพิน
ค่ะ
อ๋อคนปากพนังเลยไหมครับ
ค่ะ
อ๋อนี่ครับ โชว์ผัดหน่อยนี่ ใกล้เสร็จยังถาดนี้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อพร้อมตักแล้วนะ
ค่ะ
นี่ครับป้า
พร้อมตัดแล้วค่ะ
ป้าเป็นคนผัดเอง
ค่ะ
อ๋อเราขายมากี่ปีแล้วจำได้ไหม
6-7 ปีนี่แหละ
โอ้นาน
ปีนี้จะยอมแล้วอ่ะไม่ค่อยไหว
นี่ครับ อ๋อ อันนี้ด้านหน้านี่คือเป็นลูกขาย
ลูกหลานน้อง
อ๋อ ก็เราสืบทอดไปถึงรุ่นลูกนะ
ค่ะ
นี่ครับ
ทำไม่ค่อยรอดแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้แต่ดูยังแข็งแรงอยู่นะ อ๋ออันนี้เป็นญาติกันหรือเปล่าครับ
ค่ะน้องสาว
อ๋อน้องสาวยังดูสาวๆกันหมดนะ
ค่ะค่ะ
อ๋อมา อ๋อ มาช่วยกันนะ
ดู
นี่ครับ
ค่ะ โอเค
ผัดหมี่ป้าพินนะครับ
ค่ะ มีป้าพิน
นี่เรามาขายทุกวันนะจนจบงาน
ค่ะ
โอเคครับก็แวะมาอุดหนุนร้านผัดหมี่ป้าพินได้
ค่ะมา ชิมดูค่ะ
อ๋อผมขอชิมสักนิดนึง
ได้เลยข้างหน้าเลยชิมข้างหน้าเลยค่ะ
อ๋อแต่ดูลีลาผัดแล้วของมืออาชีพจริง นี่ครับป้าพิน นี่ขายถึงจนกี่ประมาณตอนค่ำเลยไหม
ทำ
ตอนค่ำเลย
คือ ประมาณ 2 ทุ่ม 3
อ๋อครับนี่
ไม่เก็บตรงนู้นมันไม่มีมารถมารับ
ก็พร้อมตักแล้วครับ
ค่ะพร้อมตัก
ว้าวน่าทาน โอเคครับขอบคุณป้าพินมากครับที่ให้ดูเบื้องหลังก็ครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
นี่ครับร้านผัดหมี่ป้าพินก็แวะมาได้ครับ ต่อไปร้าน ผัดหมี่แม่พร นี่ครับตรงนี้ก็กิโลละ20นี่ครับร้าน ก็มีเป็นกล่องละ20นี่ครับ ชื่อร้านผัดหมี่ป้า ชื่อแม่พรเลย
ค่ะ
อ๋อคนปากพนังเลยไหมครับ
ค่ะ
อ๋อนี่ครับโอ้ขายเหลือไม่เยอะเลยนะ
ค่ะ
ขายดีนี่ครับ นี่อ๋อแบบกล่องใหญ่นี่เท่าไหร่
75 บาทค่ะ
โอ้ 75เอง
ค่ะ
กุ้งได้เยอะมาก
ค่ะ
นี่ครับพอเรามาจัดบูธทุกวันนะ
จ้ะ
จนถึงวันที่14นี่ครับก็แวะมาอุดหนุนกันได้หรือใครจบมาได้จะโทรสั่งอะไรก็ตามเบอร์นี้เลยนะ
จ้ะ
0922601046 ร้านผัดหมี่แม่พรโอเคครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นร้านอะไรร้าน วารีสวัสดิ์ มีผัดกัด ชื่อร้านแม่จิ๊บนะนี่ครับร้านแม่จิ๊บ นี่ก็เป็นกล่องมีเรียบร้อย นี่ ร้านสนามกีฬานี่ ผัดหมี่เส้นเล็กคุณยาย อันนี้เพิ่งผัดเสร็จเลยนะ อ๋อนี่ก็กล่องละ20เอง
ใช่ค่ะกล่องละ20ครึ่งกิโล75
อ๋อกุ้งกิโล75เองโอ้ครับ นี่ก็จะมีผักพวกนี้เรียบร้อยนะ
ใช่ค่ะ มีผักเครื่องเคียงเรียบร้อยเลยค่ะ
อ๋ออันนี้สนามกีฬานี่คืออะไร
เป็นชุมชนสนามกีฬาค่ะ
อ๋อแต่ว่าชื่อร้านเต็มๆชื่อร้านว่า
ผัดหมี่คุณยายค่ะ
ผัดหมี่คุณยาย
ใช่
อ๋อโทษนะคุณยายยังอยู่ไหมตอนนี้
อยู่ค่ะ
อ๋อเป็นสูตรของคุณยายเราเอง
ใช่ค่ะ
อันนี้คือน้องมาสืบต่อด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อคนขายชื่อน้องอะไรครับ
บิ๊บค่ะ
น้องจิ๊บ
บิ๊บบิ๊บ
บิ๊บ
ค่ะ
บอไปไหม
สไลด์โบใบไม้
อ๋อชื่อบิ๊บนะนี่ครับโอ้ผัดเก่งเลยแต่ว่า ขายดีเนี่ยใกล้หมดแล้ว นี่โอ้ขายกล่องละ20เองนี่ครับน่าทาน ร้านต่อไป
นี่ไหมคะร้อนๆเลยค่ะ
ชื่อร้านป้าอะไรเนี่ย
ป้าซับค่ะ
ป้าซับ
ค่ะ
อ๋อนี่ครับกำลังก็มีพร้อมเพย์นะทันสมัย ใครสแกนจ่ายก็ได้เหมือนกัน อ๋อนี่ครับอันนี้กล่องละเท่าไหร่นะ
อันนี้กล่อง20 ค่ะ
อ๋อ 20นี่ครับ อันนี้ก็เป็นกล่องใหญ่ก็มีนะ
ครึ่งโล70
อ๋อกล่องนี้กล่องครึ่งกิโล นี่ครับได้รางวัล ครั้งที่1กับครั้งที่3รางวัล นี่ครับร้านนี้ก็ผัดหมี่แม่ลำไย นี่ครับ ก็มีแบบครึ่งกิโลก็มีนะ
ค่ะมีค่ะ
ครึ่งกิโลแล้วก็อันนี้แบบเป็นกล่อง
กล่อง20ค่ะ
โอ้ถูกนี่ครับ
ชื่อด้าน1 กิโลค่ะ150ค่ะ
อ๋อคนไหนแม่ลำไย
เนี่ยแม่ลำไย
อ๋อแม่ลำไยมาทำเองนะวันนี้
จ้าทำเองทุกวันเลยลูกเออ
อ๋อครับ มาตั้งแต่บ่ายไหมเนี่ย
มาตอนตี 11
โอ้นี่ครับแม่ลำไย ผัดหมี่ก็เบอร์ตามนี้นะครับ น่าทานครับ นี่ได้รางวัลเรียบร้อย ร้าน นี่ครับให้ดูบรรยากาศรอบๆมีผัดนายกตั้ม นี่ครับ โอ้เจอกันอีกแล้วพี่
ขอบคุณมากครับวันนั้นขอบคุณมากๆเลย
นี่ครับบรรยากาศ กองสวัสดิการสังคม นี่ครับ อ๋อนี่ครับ ก็มีหลายราคานะตั้งแต่20 50อันนี้กล่องละเท่าไหร่ โอ้ขายถูกขายถูก นี่ โอ้ทำกันไม่ค่อยทันนะ ขายดีทำไม่ทัน <laughs> ตักกันนี่ครับ ชื่อร้านอะไรเนี่ยเป็นอะไร
เป็นของกรมสวัสดิการค่ะ
อ๋อของอำเภอปากพนังหรือเปล่าครับ
เทศบาลค่ะเทศบาลเมืองปากพนัง
อ๋อนี่ครับ ก็
ของเทศบาลค่ะ
สวยๆทั้งนั้นนะคนตัก